หรือมันโง่คือเก่าปล่อยว่างนั่นละ ปงกูเดียวนั่นล่ะ เนี่ยยึดอะไรไม่ได้สักอย่างไงแจ้งก็ยึดไม่ได้มืดก็ยึดไม่ได้ยึดอะไรไม่ได้สักอย่างแล้วปงหมดทุกอย่างนั่นแหละ ว่างก็ยึดไม่ได้เลยเจ้าไปว่างว่างไปยึดว่างอีกแล้วฮะ ผู้จักอยู่บ่ ถูกต้องนั่นแหละปัจจุบันให้มันทันวินาทีนี้นั่นแหละแบบนั้นแหละติวินาทีนี้เด้อ ปงให้มันทัน มันเป็นอนิจจังหมดไม่ปงได้ยังไงล่ะเพราะอะไรมันก็ไม่เที่ยงนะว่างมันว่างอยู่ตลอดหมดแหละฮะมันไม่เที่ยงนะไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์นะที่มันเสียดายมันอ่ะบัดนี้กูคือบ่ว่างเนาะมื้อนี้เพราะว่าอีกแล้วฮะ เมื่อวานนี่กูว่างอยู่มันว่างอยู่ซั่นแหละว่างมันก็ไม่เที่ยงกันทีฮะไม่เที่ยงก็เลยเป็นทุกข์เลยบัดนี้ฮะ เฮ้ยเหตุใดกูสิเข้าว่างได้อีกเนาะบัดนี้นะยันสิเข้าไปฮอดว่างอีกแล้วฮะก็ทุกข์เลยที เหตุคือจะพอดอนได้ออกมาบ่สิเอาแต่ตะกรุด ก็เดี๋ยวว่าเพิ่นไปฮอดพระนิพพานแล้ว เข้ากรรมจักมือ เฮ้อ เออสิบกว่ามือพอได้แต่ตะกรุดบ่ได้อย่างเลยโอ้ยสมเพชดิ <laughs> ก็เดี๋ยวเพิ่นสิไปฮอดสิได้แล้วเบื่ออะไรนี้ทำแล้วมันรำคาญเลยโอ้ย ตัวเราไปเข้ากรรมเราสิไปฮอดสิได้ผมสิไปเอาตะกรุดเวียนตะกรุดโทนตะกรุดโทนฮะเข้ากรรมมันท่องแต่ตะกรุดโทนตะกรุดโทนอย่างนั้นไปเข้ากรรมมันบ่ว่าพุทโธธัมโมสังโฆบ่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันเห็นแต่ตะกรุดโทนน่ะ มันสิเอาไปหยังล่ะกินได้บ่ตะกรุดโทนน่ะ ไปเฮ็ดหยังล่ะเอาไปได้มันก็สิมีหยังล่ะบ่ตายบ่แก่คือเก่าตายคือเก่าเจ็บคือเก่าตายคือเก่าเอาจะว่าไงล่ะเอามาดูว่าแม่ มันบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายละเสียไทยเนี่ยมันก็แก่เจ็บตายคือเก่าจะว่าไงล่ะ บินขี่ได้คือนกก็ยังก็มาตายอยู่ในพื้นดินนี่เดี๋ยวเขาเอาไปแกงอยู่หั่นจักอยู่บ่ ไปทอดแก้มเหล่าอยู่หั่นแม่นบ่ อัศจรรย์อะไรนักหนาล่ะ เข้าใจหรือยังล่ะ นี่เรียกธรรมะน้อยเป็นอย่างนี้ละสิธรรมะแท้ๆเป็นอย่างนี้ได้ธรรมะแท้ๆบ่ปิดบ่บังเนี่ยอย่างนี้แหละธรรมะแจ้งๆมีอะไรได้น่ะ มันหายตัวได้กับพระตายมีกระดูกอยู่ในโลกก็ดีแหละเสียจากไหนถ่ายอัศจรรย์อะไรนักหนาล่ะ เพราะเอิญเดินอากาศก็ดีนะถ้าไปดูวันนี้เอากิเลสที่ให้ออกว่าทุกข์คือเก่าน่ะ เหาะไปก็สิเอาขี่ไปน้ำที่ว่าอย่างไรก็กูสิขี่ลงวางไหนนอบาทนี่สิบาทที่หาด ผู้จักอยู่บ่แต่ในเครื่องบินเขาก็ยังมีขี่อยู่หาด จะว่าไงล่ะทุกข์เหลือหรือไม่ทุกข์ค่ะ มันอัศจรรย์อะไรนักหนาล่ะ ท่านว่าหนังเหนียวจับหมุดน้ำใจขาดบาดที่ตายคือเก่า <laughs> หนังเหนียวพออะไรเราน้ำใส่คู่แล้วจับหัวแดกโลกก็ตายโลดหมดตะเด้ง <laughs> หนังเหนียวก็ดีผู้จักอยู่บ่ตัดหานเฮ็ดไปได้ก็ดีเข้าใจไปดีน่ะรู้จักบ้างไหมนี่น่ะมันโง่อะไรนักหนาล่ะฉลาดขึ้นบ้างสิ โอ้ มันสิสอนไม่ได้คนฉลาดเลยมันก็จะโง่อยู่คือเก่าน่ะเพราะแล้วจิตมันหลงนะเพราะหลงอันนี้จะตายเลยคนน่ะ อย่าหลง ยอมแต่ปึกเขาน่ะจักสิสอนได้สอนคนปึกนี่น่ะ เสียวยังเป่าใส่ไห้เว้ย มันปึกนี่เสียได้ไหนคนปึกน่ะ ปึกอยู่บ่เจ้าน่ะ ว่าปึก เฮ็ดจังไดก็คนปึกนี่นะเฮ้อทำไงดีกับคนปึกนี่นะโอ้ประเทศจังไดจังจะฉลาดนะ ไม่มีปัญญา เขาสอนแต่ให้มันฉลาดนะ ไม่ได้สอนให้เหาะได้เดียวนี่นะ เสียมาฝึกให้มันฉลาดนี่นะให้มีปัญญานี่มันจะหมดทุกข์ สงสัยยังถามเนี่ย ถามมันสงสัยอย่างไร โอ้เราอยากให้สงสัยเนี่ยบ่สงสัยอย่างอย่างดิ พื้นใดก็ดี
อาจารย์กัน
เออ นั่นแล้ว
อาจารย์ก็มันกะ
เออ แล้วให้รู้จักจิตตัวเองนะมันติดตรงไหนก็ให้รู้นั่นแล้วนั่นแหละปัญญามันจะเกิดอ่ะ มันอยู่ในสันไหนเดี๋ยวนี้นะจิตอยู่กูอยู่ตรงไหนเนาะให้มันรู้จักภพภูมิเจ้าของน่ะ ภพสามภูมิสี่ให้มันรู้จักเลยที แล้วแล้ว เนี่ยหลวงตาบัว เฮ้ยเราไม่สงสัยแล้วในสามโลกอันนี้เจ้าไม่สงสัยสามโลกอยู่หันบัดบ่จักโลกสามโลกอันนี้เด้อฮะล่ะ <laughs> ชักอย่าบอกไม่อยากสงสัยสามโลกเพราะเจ้าไปดูจิตตัวเองไม่เป็นนะมันเกิดอยู่โลกไหนเด้อ ดูจิตตัวเองเป็นก็รู้จักโลกที่มันไปเกิดนะสิฮะเจ้าว่ารู้จักสามโลก รู้จักบ่สามโลกเบิ่งให้มันเห็นดูตลอดดูอยู่ตลอดสามโลก นั่นแล้ว บ่สอนกันมันสิรู้จักบ่มันก็ปึกอยู่หั่นละคนน่ะพอสอนกันแล้วมันจึงฉลาดอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ปึกอยู่หั่นแล้วจังว่าสอนกันก็ฉลาดขึ้นแล้วบัดนี้ฮะ สัตว์ปึกอยู่หั่นคนเพราะฉะนั้นมันสิมีครูมีอาจารย์เหรอน่ะมีเพราะอย่างนั้นล่ะทีอ่ะมันบ่จักกันที ไว้ก็สั่นก็เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเลยไผก็ดีเฮ็ดเอาก็บ่ได้ที่มันบ่ถึงทางน่ะแต่ว่าทางสายกลางยังไม่มีนะพระนิพพานก็ไม่รู้จักกับทางพระนิพพานมันอยู่ตรงไหนบ่จักที่บัดนี้น่ะ นั่น คือแต่ว่าแจ้งก็มืดเป็นพระนิพพานที่ไป เอาไปแจ้งจ้า เออเห็นแสงปฏิวัติแสงปัญญาเนี่ยปัญญาคือรู้เท่าทันว่าแสงเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแสงอันนี้น่ะมันเกิดมาจากไหนเราพอใจได้แสงหรือไม่พอใจล่ะฮะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะ รู้จักอย่างสัตว์นั่นแหละปัญญาน่ะ เมื่อเห็นแสงแล้วปัญญาเกิดได้แสงนั้นต้องเห็นแล้วต้องรู้ทันทีว่าที่พอใจไหมไม่พอใจไหมล่ะในแสงนี้นะแสงมันเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะ และใครเป็นคนเห็นน่ะและใครเป็นคนพอใจเดี๋ยวให้รู้จังสิว่าปัญญา มันย่นคำว่าผีโลดเข้าใจบ่ผมไม่ได้อยู่ในพุ่นในปัญญาเนี่ยเขาเห็นแสงเป็นปัญญากันบ่ยากเลยเว้ยหลอดไฟคนละหลายเนี่ยเปิดไฟให้กระเบื้องเลยแสงก็ปัญญาเกิดแล้วที่ยากบ่ ว่าแต่ไม่ยากอะไรล่ะแต่ตะเว้นนี่ไปเพ่งเบิ่งเลยไปฮะแปลกอะไรนักหนาล่ะเห็นแสงแล้วปัญญามันเกิดตรงไหนมันไม่เกิดคือเก่าแล้วล่ะเข้าใจบ่ ไม่ได้เกี่ยวกับเห็นแสงไม่เห็นแสงเลยรู้ทันไหมล่ะบัดนี้ฮะพอใจไม่พอใจไปล่ะเห็นอะไรก็พอใจไม่พอใจจับตรงนั้นละไว้ มันอยู่ตรงนี้แหละพระนิพพานน่ะ ให้รู้จักพระนิพพานอยู่ตรงนี้ อยู่ที่พอใจไม่พอใจดิพอใจมาก็ทุกข์ปั๊บไม่พอใจมาก็ทุกข์ปั๊บ ว่างเอาสองอย่างนั้นออกเสียมันก็เป็นพระนิพพานเลยเป็นกลางเองนะล่ะบ่ได้บอกว่ากลางดอกกลางทางนะบ่ต้องเบิ่งอย่าให้ตกข้างซ้ายกับตกข้างขวามันเข้าเองกลางนะเข้าใจไหมล่ะ ง่ายไหม พระนิพพานต้องหาไหมล่ะ นั่นจะว่าของจริงมันนิ่งเป็นใบแล้วแล้วของพูดได้ในบัญชีพระนิพพานว่าบ่ได้จักสิว่าจักไดมันอยู่ใส่พระนิพพานเป็นตัวยังไงล่ะถ้ายังมีตัวอยู่ก็ไม่ใช่พระนิพพานละสิฮะเข้าใจบ่ มีตัวอยู่ก็มีพอใจอยู่นะพอใจก็ไม่พอใจพระนิพพานมันบ่มีเด้บัดนี้มีสองอย่างพอใจก็ไม่พอใจดิมีตัวน่ะ เบิดโตสองอย่างนี่แล้วก็เบิดเลยมันตรงกลางนี่มันว่างเสียน่ะว่างจากเนี่ยว่าง นั่นแหละพระนิพพานมันว่าง ว่างจากความพอใจไม่พอใจอย่าเอาอะไรอีกล่ะบัดฮะ เอาขันเบรกได้ก็เบรกเอาที่ล่ะมันเบรกได้บ่ล่ะเบรกแสงน่ะเออบ่แม่นค้อนไม้เว้ยมันค้อนไม้มันก็เบรกได้เลยเว้ยแสงมันที่เบรกได้บ่ล่ะมันถือได้เหรอล่ะมันถือได้เหรอล่ะของถือได้เหรอน่ะมันเกิดแล้วมันก็หายมันถือได้เหรอล่ะนั่นแล้ว มันก็ถือไม่ได้ล่ะสิถึงว่าไปให้ถือน่ะถ้ามันถือได้ก็บอกถือเอาถือเอาละทีฮะ เข้าใจไหมล่ะ มันถือได้ก็บอกถือน่ะมันถือบ่ได้ก็จะว่าไปเที่ยงน่ะ มันไม่ใช่ของเราเลยถือเอาได้เหรอน่ะเห็นแล้วน่ะเห็นแล้วมันก็หายแล้ว เข้าใจไหมล่ะ <laughs> เอาก็ใจนั่นแล้ว ก็วิ่งหัวเราะกันเลยเนาะ <laughs> เออเถื่อมึงโง่คือกูโง่เว้ยเถื่อมึงโง่กูกับหัวขวัญเลยเว้ยเถื่อกูโง่มึงกับหัวขวัญได้ก็ไม่ได้ว่าหยังเนี่ยเขาก็ว่าจังสี่เดี๋ยวเขาแจ้งบอก อย่าไปโมโหเขาได้ดูพอใจไม่พอใจเขาหัวขวัญนั่น เออถ้าพอใจไม่พอใจมามันก็ทุกข์ว่าละเว้ยเข้าใจบ่หัวขวัญก็อย่าหัวมันเลยเว้ยเขามีปากไปเขาหัวขวัญ เนาะดอน
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ฮะอย่างนั้นเลยสิ <laughs> เนี่ยมันตอบได้ทันหมดอ่ะสิว่าจะไปยากอะไรล่ะอย่าถามมาถามอะไรมาก็ตอบได้ทันหมดอ่ะล่ะ ว่าที่ถามอย่างมาเนาะ ถามมาแล้วเจ้าสงสัยอย่างใดบัดนี้ล่ะ สงสัยอะไรอีกยายนี่ล่ะ บทสงสัยหรือยัง เออนั่นเร็ว ฮะ นั่นแหละ บทเลยสงสัยเลยเห็นไหมล่ะ เออพอฟังมือเดียวบทสงสัยเลยพวกนี้ไปฟังมาเป็นปีแล้วมันยังสงสัยอยู่เอาค้อนฟาดกระบาลเอาเด้อ ฟังมาหลายปีแล้วยังสงสัยอีกเข้าใจไหมล่ะ <laughs> ฟังมือเดียวก็ยังรู้จักแล้วเว้ยฟังหลายมือมันยังโง่อยู่มันสิเฮ็ดจังไดอีก บ้า นี่โง่ได้บ่ เฮาละเทศแปลนคือหัวล้านยังบ่จักอยู่ที่มีอะไรปิดบังไว้อีกล่ะ หัวล้านผมบ่มีจักเส้นนี่เทศแล้วแปลนคักแท้ เทศจังได บ่ได้ปกบ่ได้บังไว้จักดี <laughs> เหลือแม่แม่อยู่นั่นน่ะ <laughs> เฮ็ดจังได๋ ว่าได้โง่อยู่อีกเหรอ เห็นหัวควันกันก็บ่ได้ คู่อริเพิ่นน่ะ ผู้นี้ก็หัวควันกันโลดผู้นี้ก็ดีอริก็จะได้เฮาเหลียวเบิ่งฮู้จักเลยได้ ฮู้จักคืออย่างเดียว ไวแต่ได้เฮาน่ะมันนั่นล่ะผู้จักก็โลดเหลียวเบิ่งปั๊บ ทางในผู้บ่ตีกันอยู่เนี่ยมันบ่จักมันบ่เบิ่งหัวใจผู้เจ้าเข้าใจไปล่ะ มันเบิ่งก็ดีมันก็เอาลงเอาลงก็ลงก็จบเลย เดี๋ยวมันเบิ่งแต่เขาหรอกมันก็ตีกันเลยทางนอกเข้าใจไหมถ้าดูคนอื่น คนมองดูเขาปุ๊บเห็นเขาหัวซื่อๆก็ ขึ้นเลยได้ใจผู้เจ้าผู้นะหัวคนกูน้องมึงนะมันขึ้นเลยเห็นบ่จักแล้วบ่จักแล้วมันขึ้นขึ้นเอาได้เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกข์มันเกิดจากนี่นะไม่ได้อยู่กับเขานี่นะ เออมันเกิดจากตรงนี้เนี่ย เรานะมองไปแล้วมันทะลุหมดอะมันจะทำไงล่ะผู้เจ้าบอกมันทะลุนะ มองปั๊บมันทะลุหมดไม่ได้ใส่อย่างได้นี่นะ ไม่ได้รับตาเบิ่งอย่างไรได้เบิ่งธรรมดาก็ทะลุไปเลยนะทำไงล่ะก็บ่รู้นะ มันเข้าใจปั๊บโลดอ่ะความเข้าใจมันปรากฏขึ้นโลดอ่ะ มันเป็นยังไงล่ะถึงเป็นยังไงล่ะให้จิตมันปกติอย่ามีอคติในจิตอ่ะ พอมันปกติมันเสมอมีอย่างมาสู้มันหูเมื่อโลดอ่ะเวียงสู้ปั๊บมันก็เข้าใจโลดเลยฮะ ถ้าจิตมันผิดปกติอยู่เนี่ยมันมีอคติอยู่จบเลยบัดนี้ มันอยากว่าก็บ่จักแล้วบัดนี้มันโง่อยู่พอแล้ว นั่นแหละที่คนมันแปลมันรู้ ปัญญามันปึกเดี๋ยวมันมีอคติพอแล้วไม่มีอคติในใจเนี่ยมันรู้ปั๊บรู้ปั๊บรู้ปั๊บเลยฉลาดความฉลาดที่เข้าใจเลย ถ้าใครยังโง่อยู่นะเป็นยังไง ความรู้สึกซ่า เขาเว่าบ่ถือเขาก็เปถือกันเขาเว่าว่าแต่เฮาน่ะจักซี่เดี๋ยวนี้ บัดสิสื่อความหมายก็รู้จักว่าเขาสิเข้าใจหรือบ่เข้าใจว่าบ่ได้ใดเขาจะสิเข้าใจก็รู้จักเองค่ะอันนั้นแหละพอมันโง่ปุ๊บนะเป็นไงจิตมันเป็นมันมีอคติในใจอยู่นะจบเลย สื่อภาษาก็ผิด สื่อสิไอ้คนฟังก็ผิด เนี่ยเวลาฟังคนอื่นพูดก็ผิดคือกันว่าดีฮะ มันเข้าใจความหมายผิดโลดเห็นเขายิ้มเห็นเขาหัวซื่อๆเขาว่าโธ่มึงขอควันกูดอกมันสื่อความหมายผิดทันทีเพราะมีอคติในใจเข้าใจไหมเห็นเขาหัวก็ผิด เห็นเขาเห็นดาบูดก็ผิดอีกคือกันโธ่มึงเห็นดาบูดใส่กูดอกหัวอีกระบาดนี่ฮะจังซี่เดียว ว่าเราผิดไปเบิดเพราะมันได้อคติในใจมันมีแต่มันไม่มีอะไรโปร่งใสพอจิตมันโปร่งใสก็ไม่มีอะไร เข้าใจ ให้เรียว อย่ามีอคติในใจพอใจก็ไม่พอใจเดี๋ยวเอาออกอยู่ตลอดเวลา ถ้าเอาอันนั้นออกแล้วจิตมันเป็นปกติแบบนี้มันใสสะอาดเป็นสติปัญญามันเกิดเอง แต่ความจำบ่รับรองกับใครได้ความจำนะ บ่รับรองอ่ะตัวนั้นแต่ทีนี้กับปัญญาตัว รู้เท่าทันนี่แป๊บแป๊บแป๊บมันรู้เท่าทันแต่ความจำมันเถอะ มันก็จำไม่ได้ด่ะ มันบ่ได้ใส่ใจก็จำก็ลืมไปแล้วไปซื้อยังนอกบ่จักคือกันไปไผดอนี่ก็ลืมคือกันเลยข้าวเดียวก็ลืมเลยนะไม่ได้ใส่ใจได้ซะมันปล่อยไปปล่อยไปเสีย ไม่ได้ใส่ใจ จำบ่ได้ จำคน จำคนจำซื่อคนจำบ่ได้ พวกจำพวกจำเก่งๆนะยังพวกราคะกับโทสะนะมันจำเก่งๆนะเพิ่นแพงผู้ใดมันก็จำแต่ผู้นั้นแหละมันจำได้มันขึ้นอยู่บ่เศร้า พวกโทสะก็สั่งผู้ใดแล้วขึ้นพ่อแต่หนามันพวกนั้นจำเก่งขนาดนั้นล่ะเข้าใจไหม อะไรที่มันทำให้จำนะก็ราคะกับโทสะนะที่ให้ทำให้คนจำนะฮะ ขันแพงลูกแพงหลานแพงผู้ใดไปนอนอยู่ไสก็ขึ้นพ่อแต่หนามันนั่นแหละแพ้แพ้มันก็จำได้เลยมันขึ้นบ่เศร้าเข้าใจบ่ เฮามัน พ่อกันแล้วพอทิ่มไปแล้วบ่ได้สนใจแล้วเฮียสั่งก็บ่ได้สั่งมันแพงก็บ่ได้แซ่แพงบ่ได้เอาใจใส่ฮะเข้าใจบ่ มันก็หายไปเลยจากเนี่ยหายจากมิติดิ มันก็จบแล้วบัดนี้มันก็ลืมแล้วสิจะทำไงล่ะลืมกับจำนะ มันก็มีปรากฏอยู่ที่เราแล้วสิว่านี่นะเข้าใจบ่ได้ เออมันเป็นอย่างนั้นเลยโลกอันนี้ฮะให้รู้จักเออแม่อุเทนกับลูกกับหลานมาจากบ้านหนองบก เมืองหนองบก เมืองหนองบกนะ คนแพงกับสิแพงหยังแพงดินน้ำลมไฟอะดีแล้วสร้างกับสิสร้างหยังกับสร้างดินน้ำลมไฟเขาจักอยู่บ่ มันบ่จักดินน้ำลมไฟที่บัดนี้ฮะ แพงกับสร้างแซงกับสร้างอยู่หั่นล่ะ แพงกับดินน้ำลมไฟ สิไปเผาถิ่มอยู่คือเก่า สร้างกับดินน้ำลมไฟก็สิเผาถิ่มอยู่คือเก่าน่ะวันนี้ทุกข์ก็ทุกข์น้ำหยังไหมทุกข์น้ำแพงกับสร้างอะดิบัดนี้ทุกข์ ทุกข์ก็ทุกข์กับแพงกับสร้างแพงกับทุกข์สร้างกับทุกข์พออยากแพงกับอยากสร้างล่ะคนฮะบอกว่ายายามันก็บ่ฟังล่ะ เจ้าเด็ก พอไปพิจารณาพอพิจารณาเห็นว่าเป็นดินน้ำลมไฟแล้วว่ามันก็จบเลยถ้าบ่พิจารณา บ่เห็นตัวเองบ่เห็นผู้อื่นเป็นดินน้ำลมไฟซื่อ มันก็เลยแพง พอเห็นเป็นดินน้ำลมไฟหลายเข่าหลายเข่าความแพงกระจางลงความสั่งกระจางลงมาจางน้ำกันให้ได้ อันแพงกับสั่งน่ะคันหนึ่งจางอันหนึ่งกระจางลงน้ำ ใครแพงหลายก็สั่งหลายเลยมันบ่จางมันบ่จืดคือกันเลยมันมาด้วยกันนั่นแหละแพงกับสั่งน่ะ แพงกับสั่งน่ะมันอยู่น้ำกัน แค่ยังว่า สุขกับทุกข์กับมันก็อยู่น้ำกันฮะล่ะแพงกับสั่งก็อยู่น้ำกันฮะล่ะ อันเดียวกันอ่ะ มันทางบ่จักที่ว่ามันเป็นอันเดียวกันนั่นหันว่าเป็นคนละทอนที่คนหาจากสันแหละมันโง่น่ะ บ่ได้เทศสุขมันบ่ได้บ้าแต่ไสเหรอว่าจากทุกข์ขาด สุขมีอะไรเป็นปุ๋ยก็มีสุทุกข์ก็แล้วเป็นปุ๋ยห่าเห็นบ่เข้าใจบ่ คนกินหยังละคนน่ะ คนก็กินสัตว์กินต้นไม้ต้นไม้กินหยังก็กินคนกินสัตว์อะไรอ่ะสัตว์ก็กินต้นไม้กินคน คนก็กิน ต้นไม้กินสัตว์สุดท้ายก็ไปเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้กินฮะเลยบ่ ให้เห็นกินให้ยุงกินแล้วมันกินหมุนวนกันไปอยู่นั่นเลยใครกินใครล่ะเดียวเดียวกันนั่นเลยล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเป็นอันเดียวกันเลยอันเดียวกันแล้วเลย เดียวกัน แต่มันด็อกเตอร์มันก็โง่ที่บัดเหตุจังได <laughs> ว่าจัก เอ๊ะไงล่ะด็อกเตอร์มันก็โง่อยู่คือเขาเอ๊ะจังไดครับมันโง่น่ะมันไม่โง่เพราะมันไม่ได้เรียนเข้ามาตรงนี้มันได้พิจารณาเรียน อะไรล่ะไปวิชาทำมาหากินอะไรวิชาก็ดีนะมันเรียนจังไดซะวิชาหาขี้ใส่ท้องก็ยังว่า เออมันแม่นวิชาให้มันเข้าใจความจริงมันวิชาพ้นทุกข์ไม่ใช่วิชาพ้นทุกข์วิชาอยู่หรอว่าเรียนเรียนรู้วิชานี่เด้อวิชาธรรมดา มันเป็นวิชาทุกข์วิชาธรรมดาวิชานี้วิชาเรียนรู้เพื่อพ้นทุกข์ วิชาดับทุกข์วิชาวิชาทุกข์ก็วิชาดับทุกข์โลก โลกเดี๋ยวนี้เด้อมันกินแต่ หมูเห็ดเป็ดไก่ แต่ว่าหมูเห็ดเป็ดไก่น่ะเขาให้หัวอาหารเขาเอาสารเข้าไป ฉีดยาเข้าไปเขาก็ หมูตัวหนึ่งฉีดยากี่ครั้งไก่ตัวหนึ่งฉีดยากี่ครั้ง สุดท้ายซุปเจ้ากินมันก็เลยเข้าไปในตัวคนมาในหานคนก็เลย เออคนเป็นอย่างจังอ้วนเอาแต่ ของกินนั่นเข้าไปมันก็อ้วนแล้วบัดนี้คนหาน กินแต่หมูเห็ดเป็ดไก่บัดนี้นะเพราะสารเขา ให้หมูนะทำไงหมูมันจะอ้วนเขาก็เร่งสารเข้าไปให้มันอ้วนคนคนกินหมูบัดนี้นะ สารอันนั้นก็อยู่ในหมูฮะแล้วยาต่างๆก็อยู่ในหมูฮะแล้ว ยาเห็บยามัดก็อยู่ในหมูฮะแล้วกินเข้าไปบัดนี้เห็บก็บ่กวนบัดใดมัดก็บ่กวนไปยาขี้กากขี้หิดบ่มีเพราะคนคู่มือนี่นะมันกินเขาได้เรื่องหมูเนื้อไก่เข้าไปเลยก็บ่ค่อยมีปานใดเดี๋ยวนี้ <laughs> เข้าใจไหม เออ มันก็อ้วนเกินหรือว่าเป็นโรคต่างๆเกิดขึ้นเพราะเป็นไงโรคต่างๆเกิดขึ้นเพราะยาในหมูในไก่นั่นแหละไก่กับไก่พันธุ์หมูกับหมูพันธุ์คู่มือนี่ดะ มันก็เป็นโรคละที่บัดนี้กินเข้าไปแล้วบัดนี้ดะ อย่ากินหลายๆบัดนี้หมูเห็ดเป็ดไก่ดะ อันนี้กินเอาวสัน หน่อยกระสิ้นดาด หน่อยจิ้มจุ่ม จักแม่นยังต้องแม่นยังอันเพิ่นกินหั่น กินแน่อันผักห่านมันจะมีประโยชน์ เออผักหญ้าขาหุ่นหั่น กินแล้วล่ะมีประโยชน์อ่ะอันนี้กินแต่หมูเห็ดเป็ดไก่โพดเว้ย มันละมีแต่โรคละบัดนี้หาคนหา จากโรคอย่างตะโรคอย่างละบัดนี้นะ สารพัดโรค แต่ว่าหมูเห็ดเป็ดไก่เราจะกินหลายๆผ่อนลงแน่ วินโรคสารพัดโรคโรคต่างๆเยอะแยะมากมายจากโรคอย่างตะโรคอย่างละบัด อดเอาบ้างของพวกนั้น ลดบ้างผ่อนบ้างอดบ้างสิ อันนี้บ่ลดบ่อดบ่ผ่อนมีแต่กินสารพิษเข้าไปทุกวันทุกวันละสารพิษวันละเยอะแยะมากมายที่จริงมันมีเบิดนั่นล่ะปลาทูเขาก็ใส่ฟานสารพิษมา เออบ่ใส่เฮ็ดจังได๋ซะมันก็เน่าแล้วบัดนี้ฮะปลาหมึกปลาหมึกนั่นมามันยังก้อยกินกุ๊บอยู่เพิ่นฮะเออวิทยาหมดแล้วฮะน่ะยายังกับใส่ฟอร์มาลีนใส่หยังไปแล้วเดี๋ยวกันบูดกันเน่าเขาเลยจังได๋สักสันมันเพิ่นสิเน่าปะ อาบาก็กินแล้วคนหา มันไม่รู้จักอะสิ บัดนี้อย่าใส่อย่ากินหลายๆของพวกนั้นน่ะ พยายามกินผักน่ะ ปลูกเอา เพราะจะบ่เป็นโรคปลูกเอาผักก็ดี โรคจะบ่หลาย อันนี้มีแต่แซ่บแซ่บ จังมาแต่ใส่อันซีนดาดกับจิ้มจุ่มนั่น ตะกี้พ่อแม่เขาสิพาเฮ็ดจักเทื่อ ซีนตอนนึงก็ให้มันอิ่มปั้นใส่ข้าวให้ ให้อิ่มเท่านี้มันสิให้กินหลายบ่เดี๋ยวนี้จิ้มจุ่มเอาจุ่มเอากินแต่ซีนแต่เนื้อหั่น ซีนดาดก็ว่าเอาจาดจาดเขากินเลยบัดนี้หั่นมันละเป็นละโรคมันเยอะแยะมากมายบัดนี้หั่น เฮ็ดไปทั่วทีป ตะกี้คันไข่หน่วยนึงกับพาซี เอาหม่องใส่เข่าให้เอาบายไปผู้นี้น่ะปั้นให้ปั้นให้ปั้นให้มันก็บ่เป็นโรคหลายเลยคนตะกี้น่ะคนผู้นี้มีแต่โรค โรคเยอะแยะมากมายเลย เขาฉีดยาให้หมูให้เป็ดให้ไก่เขาฉีดยาให้พอแห้งเลยซุปเจ้ากินบ่ขี้เดียดบ่ได้บ่ยาฉีด กินยาฉีดเขาได้เดี๋ยวนี้นะเขาฉีดเข้าไปแล้วซุปเจ้าก็กินเลยบ่ได้ เออคัน คันตัวใดเป็นโรคผิวหนังเขาก็ฉีดยาให้เป็นนั่นเป็นนี่เขาก็ฉีดยาให้ฉีดแล้วก็เป็นโรคต่างๆยาไปเต็มอยู่ในหมูเห็ดเป็ดไก่นั่นแหละ กินเอาว่าซั่นทุกเจ้ามีแต่แซ่บ หูจักอยู่บ่ จะกินไรเด้อบาดนี้ด่ะ ลดลดแน่ผ่อนแน่ โอ้ดอ มันไม่รู้จักเลือกให้เลือกสรรเป็นบางสี โลกก็นี่นะครับให้บ่จักเลือกนะมันทุกหมดนะต้องเลือกบททุกอย่างเลย อุปโภคบริโภคเลือกบท มันนี่มันบริโภคบ่เลือกที่บริคนนะ เถี่ย มันก็เลยยุ่งเลยมันบริโภคบ่เลือก เครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคอะไรให้รู้จักเลือกเลือกเลือกบ้าง เลือกแน่ เลือกบ้างบัดนี้นะเลือกอุปโภคเลือกบริโภคเครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคก็เลือก บริโภคมันบริโภคแต่ทางนั้นไหนมันบริโภคทางตาทางหูพร้อมไหนแต่บริโภคนะ มันไม่ได้ว่าคอยบริโภคแต่ทางปากไหนบริตาก็บริโภคหูก็บริโภคจมูกก็บริโภคแล้วบริโภคน้ำหอมฝรั่งเศสแล้ว จมูกก็ดีฮะ ตาก็บริโภคคือกันหาดัดมาเบิ่งหานี่มาเบิ่งแล้วหูก็บริโภคเสียงแล้วบาดนี้ดา เออตาก็บริโภคคือกันแล้ว เออดาราเกาหลีเกาเหลือผู้เหลียวหันตาบริโภคก็ดีหูคือกันเนี่ยฟังจักมันฟังออกฟังบ่ออกมันก็ดีนไปนำเขาหั่นแล้วสิพี่จักใดล่ะนี่แหละคู่มือนี่นะมันบริโภคหมดเลยนะบริโภคนะ ฮู้จักอยู่บ่ ฮู้จักไว้มันบริโภคนะ มันบริโภคในทางปากอย่างเดียวนะแต่ว่าเลือกหมดเลยบริโภคทางตาก็เลือกเอา อะไรที่มันเป็นโทษอย่าบริโภคนี่ตาก็ได้ให้เบิ่งแต่แนวเป็นตาเบิ่งหั่นแนวบ่เป็นโทษกับตาน่ะ หูก็ให้ฟังแต่แนวมันบ่เป็นโทษกับหูนั่น เดี๋ยวไปเป็นโทษอย่าไปฟังมัน จมูกก็อย่าไปสูดไปทั่วทีปหลายน่ะอันนั้นก็หอมอันนี้ก็หอมมันดีอะไรบ่หอมก็อย่ามันล่ะอากาศบริสุทธิ์มันดีน่ะ เขาว่าบ่ดมน้ำหอมพลังเศษแล้วสิมีกำลังมีอยู่บ่จักซั่นน่ะ ดมหอมเท่าไหร่มันก็เท่าเก่านั่นแหละมันอะไรนักหนาล่ะมันจะมาดมอะไรนักหนาน้ำหอมน่ะราคามันแพงๆน่ะ เออ ปากก็บ่เลือกบริโภคอย่างว่าบริโภคทางตาทางหูทางปาก ทางจมูกทางปากทางกายก็บริโภคสารพัด ออกข่าวมามีแต่อยากงามบริโภคทางหน้านี่ก็ดีเดี๋ยวบ่ท่าท่าไปท่าว่า บ่ท่าได้เหิงบัดนี้ดามันเป็นหยังล่ะบัดนี้ดาขึ้นเบิดเลยบัดนี้ตายไปฟ้องเขาเลยนะบัดนี้ดาฮ่ามันอยากงามโพด เนี่ยเฮาบ่ได้แปะใส่ยังเถื่อนี่นาเฮานี่มันก็ยังใสอยู่ดี เนี่ยไม่ได้บริโภคสักอย่างเลยดีหน้านี่ก็ไม่ได้ทาเลยดีนะ เออมันเลยสบายเลยพระน่ะ พระน่ะสบายที่สุดแต่สบู่ก้อนเดียวถ้าแต่หัวหอดตีนปั๊บหมดแล้ว เถื่อเดียวพ่อ อะไรนักหนาเหรอ เนี่ยหามือหกมืออาบสักเทื่อนึงน้ำอาบดูหลายมันเปลือง <laughs> แค่นั้นละสิ